มาเด้อพี่น้อง แลงนี้ครับผม ได้แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นครับผม โอ้โห หมูสามชั้นหนักๆเลยครับผม จะแซ่บบ่ครับ ไป จัดจานกันเลย สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผม บ่าวสารคามสามคอร์ดคือเก่าครับผม มาแลงนี้ครับผม ได้แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อุ้ย หมูเป็นหมู แกงผักขี้เหล็ก ครั้งแรกของปีนี้ครับผม มา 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 แซ่บๆนำกันครับผม กินกับข้าวเจ้าครับผม กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ แต่มื้อนี้สะดวกกินข้าวเจ้าครับผม เฮาก็สิมาฮาดใส่จั่งซี้เลย เดี๋ยวซดน้ำมันก่อน แซ่บ กำลังดีเลย อื้อหือ ลางคนก็สิแกงใส่หนังงัวก็ได้ หนังควายก็ได้ หรือว่าแคบหมูก็ได้ แต่มื้อนี้สะดวก หมูสามชั้นครับผม แซ่บคือกัน อื้อหือ ครั้งแรกของปีนี้ครับผม แกงผักขี้เหล็ก อื้อหือ แกงเอง แซ่บๆเลยครับ อื้อหือ พี่น้องได้หยังกินแลงกะเม้นมาบอกกันเลยครับผม อันนี้เลยแกงผักขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้น อื้อหือ ดึงๆ ซดน้ำแกงผักขี้เหล็ก โอ้ย ลองคอดีพี่น้อง หมูสามชั้น กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บ ได้การ สุดยอด สมกับการคิดอยากอยู่ครับผม ปีนี้พี่น้องได้กินไป แกงผักขี้เหล็ก เอามาต้มแล้วก็ปั้นน้ำล้างออกสองน้ำสามน้ำ มันสิพอดีเลยครับ มันสิบ่ขมครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะครับ แซ่บๆคือเก่าครับผม